大家好สวัสดีค่ะปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
HSK6วันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า背叛 bèipàn อยู่ใน HSK6 เป็นคำกริยาแปลว่า ทรยศ หรือหักหลัง เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1 你为什么背叛我？你为什么背叛我？ทำไมคุณถึงหักหลังผม และตัวอย่างที่ 2 她是我最好的闺蜜，我不会背叛她。她是我最好的闺蜜，我不会背叛她。เขาคือเพื่อนสนิทที่ดีที่สุดของฉัน ฉันจะไม่หักหลังเขา
แล้วกลับมาพบกับ HSK6 วันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ เจเจียน